โอเค แล้วทางนู้นต้องไปอย่างนี้
แล้วที่เขาทำมืออย่างนี้ทำยังไง
ทำอย่างเงี้ยต้องเข้าลองทำดูดิ
พี่ลองเอากล้องส่องดูว่ามัน
ต้องเข้าไปใกล้ๆต้องต้องเข้าไปใกล้ๆเลย
E così, guarda, metti la mano così e ti reggo.
ลองดูดิ
Aspetta, eh.
ไม่ได้มาพ่อต้องวิ่งที่นะตาม เข้าไปใกล้ๆ ใกล้ๆริมริมต้องริมรั้วเนี่ย ที่ไหนนะ ถ่ายรูปอ่าโอเคโอเคโอเค เอามือออกหน่อยนะ ออกหน่อย
โอ๊ยไม่แขน
อยากสวยต้องที่นี่
อยากสวย
แต่เขาออกอีกหน่อยนึงเห็นไหม
อ่าโอ้เท่มากอันนี้สวยมาก
อ่า เหมือนคล้ายว่าเหมือนคล้ายว่าเราเอามือไปแตะไง
นี่ไงลูกชายหนูเก่งมาก
เออไหนไหม
อะไรเก่งมากเลยลูก
เออ
เดี๋ยวมามาให้หอมหนึ่งทีได้ละได้หนึ่งช็อตขอบคุณมากนะ
อ่าอ่า อ่ะลูกอ่ะอเล็กซ์อเล็กซ์เชิญเลย
อ่ะเดี๋ยว อันนี้ของกล้องของอเล็กเขา อ่ะเก็บไว้ถ่ายรูป
สามารถไหมลูก
สวัสดีทุกคนนะคะตอนนี้พามาเที่ยวที่ปีซ่าอันนี้นะคะคุณทิพย์สุดสวย นะคะเจ้าของธุรกิจ กาแฟร้อยล้านสนใจทักนะคะเข้าไปใน เฟซบุ๊ก ที่ว่าแท็กไว้แล้วเรียบร้อยตอนนี้เราอยู่ที่เมืองไหนคะพี่
อ่าเมืองฟลอเรนซ์เอ้ยไม่ใช่พิซซ่าพิซซ่า
เมือง ปีซ่า นะคะ
พิซซ่าหอเอน
ปีซ่าหอเอนขับรถมาจากฟลอเรนซ์มันไกลเท่าไหร่คะ
อ่าก็ก็จะก็ minuti massimo
Mezz'ora เนาะ
ว่าละ
La macchina qua quaranta minuti สี่สิบนาทีอเล็กถ่ายรูปตรงนี้ด้วยลูก เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยอันนี้สวยมากเลยตรงเนี้ย ตรงนี้สวยมากๆสวัสดีทุกคนนะคะพามาเที่ยวครูสวัสดีค่ะสวัสดีจ้าคนสวยพาเที่ยวหอเอนใครเคยมาหอเอนส่งหัวใจรัวๆแชร์ให้หน่อยสิ ช่วยแชร์ไปให้หน่อยนะเดี๋ยวจะไปตามแชร์อีกทีอันนี้นี่นี่ดูดูดูเป็นหอเอนนะคะตอนนี้บรรยากาศกำลังดีมากอุณหภูมินะคะกับไม่ร้อนนะเพราะว่าเรามาเนี่ยต้องมาตอนเย็นๆเนี่ยตอนนี้ประมาณหูนี่เขาเป่าลูกโป่งเห็นไหมอเล็กเห็นไหม ตอนนี้เขาเป็นเวลาเย็นนะคะทุ่มสองทุ่มกำลังเดินสะพายตอนนี้ช่วงหน้าร้อนก็มีนักท่องเที่ยวประปราย นะคะอันนี้ก็ไม่เคยมานะคะเป็นครั้งแรกโอ้มีปืนเว้ย อันนี้เท่มากเลย
อ่าอ่าอ่า
เป่าลูกโป่งออกมา นี่ไงอเล็กตรงนี้ขอตรงนี้หนึ่งช็อต มาอเล็กซานโนกล้องมาให้มามานี่ไงตรงนี้หนึ่งช็อต นี่ค่ะ หอเอนจ้าหอเอน อืม แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูป สวัสดีนะคะสวัสดีคุณอ้อนะพี่สบายดีนะคะพี่ทิพย์สวัสดีจ้านะคะขอบคุณพี่ทิพย์มากนะคะที่พามาเที่ยวนะคะพี่สาว
อันนี้อันนี้
เป็นสปอนเซอร์ อันนี้คืออะไรคะเนี่ย
อันนี้เข้าอ่าอันนี้เข้าสมาร์ทโฟน
Questo
อือฮึ
อ่าที่
อ่า
museo.
มูเซลที่แบบซื้อตั๋วเข้าไปดูข้างใน
museo พิพิธภัณฑ์ พิพิธภัณฑ์เห็นไหม เป็น Great Triumph Mass เป็นภาษาลาติน อันนั้นน่ะเป็นพิพิธภัณฑ์นะคะ กี่โมงกี่โมงนะก็ นี่นี่นี่นะคะพิซซ่า นี่โอ้โห เห็นกระตาแล้วมันอลังการมากเลยเนาะดูดิแล้วทำไมมันถึงเอียงได้อะ มันทรุดจริง ๆ แผ่นดินตรงนั้นมันทรุด
ไม่ไม่ไม่รู้เหมือนกันไม่เข้าใจ
เพราะว่าประวัติที่มาเนี่ยมันทรุดนะอยากไปเที่ยวมากๆค่ะครูได้เลยจ้านะ คนสวยยังไงก็มาเที่ยว
ต้องถามต้องถามมาซิโม
มันเคยอ่านประวัติดูแล้วเนี่ยมันทรุดไงแล้วเขาก็พยายามที่จะบูรณะไปไปมาๆมันก็หยุดอยู่อย่างนี้
เออเออ ใช่
แต่ตรงนี้จะเห็นเอียงมากเลยนะเนี่ย
แต่ถ้าขึ้นไปข้างบนก็จะเห็นสามสามร้อยหกสิบองศา
สามร้อยหกสิบหูสวยมากสถาปัตยกรรมอิตาลี
แต่แต่ตั๋วก็ปิดแล้วมั้ง
อือ สวยมากตอนนี้ก็ มีคือบ้านเราอยู่ใกล้จะมาเมื่อไหร่ก็ได้ อือฮึ อันนี้เป็นบาซิลิกบาซิลิกานะ
Bambino se la gioca.
ดูนะ
Gioca acqua.
เดี๋ยวนะ ต้องการได้รูปตรงนี้หนึ่งช็อต เออขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวครูราขออนุญาตถ่ายรูปแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะบอก อย่าเพิ่งเดินมา เดินมาทำไมนะคะอย่าเพิ่งเดินมา Hello สวัสดีทุกคนนะคะเดี๋ยวถ่ายรูปตรงนี้หนึ่งช็อต ตอนนี้มือกล้องนะคะมือกล้องเฉลิมพระเกียรติ โอเคเลย สวยงามมาก นักท่องเที่ยวเยอะมาก นะคะ พี่ทิพย์ นี่ให้มาสโมถ่ายให้ละกันมาซิโมถ่ายให้หน่อย เออใช้ผัวชาวบ้านเขาหน่อยอ่ะ ตรงนี้มาซี่ ชอบมากเลย ทำไลฟ์สด โอเคโหกำลังสวย นะคะ ลูกบอลเห็นไหมมือกล้อง สวยมากสวยมากเก่งมากปะเก็บรูป นี่ก็สนามหญ้า สวยเนาะ สวัสดีพี่แหววสวัสดีจ้านี่มาเที่ยวปีซ่ากันเร็ว โอเค เราจะเพิ่งเดินไป โอเคเราเดินผ่านตรงนี้ดีกว่า โอเค พามาเที่ยวสวัสดีค่ะเสียงดังไม่ได้นะเดี๋ยวเขาบอกว่า <laughs> แต่ตื่นเต้นอ่ะเออสวัสดีสวัสดีทุกคนนะคะวันนี้นะคะโอ้โหอากาศกำลังดีมากแล้วก็อุณหภูมิที่นี่นะเลิศแล้วก็ร้อน <laughs> ที่เลิศเนี่ยแปลว่าร้อนแล้วก็วันนี้นะคะเป็นครั้งแรกค่ะที่ครูวราตั้งแต่อยู่ที่อิตาลีมาเนี่ยนะเป็นเวลาทั้งหมดนะคะสิบเจ็ดปีเป็นครั้งแรกที่จะได้มีโอกาสได้เห็นเมืองปีซ่าสักทีหนึ่งนะคะสวัสดีทุกคนอ่าเราดูเลยเนี่ยนะคะปีซ่าแบบฉบับของแท้หอเอนจ้ะหอเอน หอเอน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณทิพย์นะพาเที่ยวพาทัวร์ เนี่ยนะคือมันอยู่ใกล้เมืองฟลอเรนซ์ไงครูราจริงๆอยู่แถวแถวกรุงโรมนะคะแล้วก็ขับรถขึ้นมาที่เมืองฟลอเรนซ์นะคะฟลอเรนซ์เราก็เคยไปเที่ยวมาแล้วนะฟลอเรนซ์ยามค่ำคืนก็สวยมากนะคะแต่ตอนนี้เราก็ขับขึ้นมานะคะทาง ทาง ด้านเขาเรียกว่า เออห่างจากฟลอเรนซ์เนี่ยสี่สิบนาทีนะคะก็เป็นเมืองหอเอนที่ใครๆก็มากันทั่วโลกนะคะมันเอนจริงๆนะไม่ใช่เอนเล่นๆ อันนี้เอนจริงๆนะคะโอ้โหสวัสดีพี่ไปมาสองรอบหรอโอ้ยเยี่ยมยอดเลยออร่าไม่เคยมานะคะไม่เคยมานี่ วิวนี้ตอนพระอาทิตย์กำลังตกดินเห็นไหม มือกล้องเฉลิมพระเกียรติเดี๋ยวจัดให้ เท่มาก เห็นตรงไหนก็เป็นเงินเป็นทองเป็นวิวไปหมดไงอ่า แล้วก็วิวนี้นะคะ
ถ่ายนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกำลัง อืมอันนี้มันไปทำไปทำปก คำคมได้เลยนะเนี่ย เออเพราะว่าทำให้มันมีแบบว่าถ่ายตรงที่มันเป็นต้นหญ้าแล้วก็ทำปกคำคม อืมถือว่าบางอลังการเนาะ อ๋อ
มาแล้วก็ได้มาเที่ยว
ใช่
ถ้ามาถ้ามา
พี่มากี่ครั้งแล้วคะเนี่ย
ถ้าตั้งทีก็สักสี่ห้าครั้งเอง
เยอะเลยนะบ้านอยู่ใกล้คนโชคดี
อยู่ใกล้อยู่ใกล้จะไปไหนก็ได้
อืม มาซิโมสนามกอล์ฟ <laughs> สามีก็เป็นเจ้าของเป็นคนดูแลสนามกอล์ฟเขาจะรู้ว่าหญ้าต้องตัดกี่เซนกี่เซนเนาะกี่มิลกี่มิลอะไรอย่างเงี้ยค่ะแซวเล่น
อันนี้ยานี่ อันนี้เขาตัดไม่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 
อันนี้ก็หลายเซนเลยนะเนี่ยไม่ใช่มิลนะเนี่ย นี่ไอ้ตรงนี้ตรงนี้สวยมากสถาปัตยกรรมเขาสวยจริงๆนะไม่ได้พูดเล่นนะอิตาลีเนี่ยเป็นอะไรที่
เออถ้าเกิดไม่ไม่ไม่ช่วงโควิดนะคนจะเยอะกว่านี้แต่ว่าแต่อย่างนี้อากาศอย่างนี้กำลังดี
คนจะเยอะใช่ไหม ตอนนี้อากาศดีมากนะ
ทุ่มกว่าแล้วนะจะสองทุ่มแล้วนะ
ใช่ จริงๆหนูว่าตอนนี้ช่วงนี้กำลังดี
อากาศดี อากาศดี เดี๋ยวก็จะพาไปเดิน
อือฮึ เดี๋ยวเรา
ติดริมทะเลอีก
ใช่เดี๋ยวเราจะไปกินปลาที่ทะเล
ทะเลเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปนั่งเรือ
ไปนั่งเรืออืมชีวิตดีเนาะ
เรือเรือพายไม้อะเรือไม้
<laughs> เรือใหม่
เรือไม้
นี่นักท่องเที่ยวเยอะมากนะคะเมกงเมกา แล้วก็ไม่มีใครใส่แมสนะจริงๆแล้วนะไม่มีนะเพราะเขาอยู่ห่างกันเนาะอืม
ไม่มีไม่มีไม่มี มีอย่างหนึ่งและอย่างอยู่ข้างนอก
อือฮึ นี่ไง เห็นไหม ใช่อเล็กซานโดร อือฮึ อือฮึ แฟนใครอ้วนๆก็ไม่ได้ชวนสักหน่อย
ส่วนมากจะเป็นพวก ส่วนมากจะเป็นพวกรัสเซียที่จะมาเที่ยว
อ๋อรัสเซียถึงถึงว่าทำไมผมทองตาสีฟ้า
รัสเซีย อ่าพวกรัสเซียพวกประเทศประเทศอื่น
อืม สวยมากเลยอ่ะ อยากได้ตรงนี้อเล็กถ่ายรูปตรงนี้ให้มาม่าหนึ่งอัน เล็กโดนโดนประจำอ่ะเวลาแม่มันตื่นเต้นอย่าอยู่ตรงเนี้ยอันเนี้ย
ดีแล้วให้ถ่ายได้ไปเป็นมือกล้อง
อ่ะพี่ถือตรงนี้
เป็นมือกล้อง
ใส่
ไม่แน่โตมาอาจจะเป็นมือเป็นมือนักขายกล้อง
เดี๋ยวเดี๋ยว มันมันจะจับมันจะจับเป็นแล้วมันจะไว้แล้วมันจะใส่คำคมได้แล้วเรารู้แม่มันกำลังฟินมันจะมันถ่ายรูปเก่งนะ
อ่ะอ่าดีแล้วล่ะ
เพราะว่า ป่าไปต่อ
หัดหัดหัด
แบตจะหมดแล้วเดี๋ยวอันนี้ปิดแบตก่อน อือ
มาเปลี่ยน
บรรยากาศกำลังดีเลยเนาะไม่ไม่ร้อนไม่หนาวดูเอานี่รัสเซียหมดเลยใช่ดูหน้าก็รู้ว่ารัสเซีย อืม มีแต่มีแต่รัสเซียจริงๆอ่ะพวกรัสเซียนเยอะ อือฮึ นั่นเหรอ สวัสดีนะคะ Star Lucky Star อือฮึ โอเคนะคะพาเที่ยว จ๋า Cheอ๋อ deve fare foto con gatto อืม อืม เขาจะทำอะไรกับแมวอะลูก เอาแมวมาถ่ายกับปีซ่าด้วยอ่ะ อืมแดดร่มลมตกเที่ยวให้สนุกนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะพี่แหวว โอเคเดี๋ยวเราไปกินปลากัน หญิงทิพย์กำลังฟิน นะฮะ หญิงทิพย์กำลังฟิน นี่ไงตรงนี้เขาจับเห็นไหมต้องทำแบบนี้ พอดีเลยเห็นไหม ยืนเออ ช็อตนี้หนึ่งช็อต อือฮึ เออ เท่มากพี่ทิพย์ไปเดี๋ยวหนูจะถ่ายให้
ไปถ่ายให้ที่ถ่ายไปเยอะแล้ว
โอเคเดี๋ยวหนูปิดไลฟ์ก่อน โอเคเดี๋ยวเราเจอกันนะคะตอนไปกินปลาจะถ่ายรูปลงให้ดูบ๊ายบายอ่าทักทายสวัสดีค่ะ